พิซซ่าไม่พื้ครับ ได้ขนมไทยสุดอร่อยตั้งแต่โบราณโบราณ นมครกชาววังหรือภาษากลางเรียกว่าขนมครกครับผมรสชาติดีอันนี้มีไส้อะไรบ้างครับ
มีต้นหอมข้าวโพดเผือกรวมกะทิ
อ๋อมีไส้ข้าวโพดอย่างเดียวครับผมต้นหอมจำไม่ได้ โอ้โหน่าอ๋อไม่พิซซ่าก็กินนมนมครกนะ นมครกด้วยหรือเปล่า อ๋ออย่างไม่ให้กินแล้วนู่ โอ้โห รวมอันนี้รวมอ่า สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากได้ของกินหรือของใช้ต่างๆนะครับให้มาได้ที่ตลาดนัดผู้ใหญ่อ้วนลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดหน้านิวาสแยกหกครับผมเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ บ่ายโมงถึงสองทุ่มครับผมหรือว่าเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ตีหนึ่งจนถึงตีแปดครับคนใต้จะรู้เรื่องจะไม่งงครับผมไงวันนี้ก็ กินนุ่มครกแทนพิซซ่าไปก่อนนะครับผม อืม สุดยอด